อุปกรณ์ที่มีให้ก็คือตามที่เราเห็นในภาพเลยนะครับ scope ซูมได้ด้วยนะครับ ดูเลนส์ตรงนี้นะครับ มันเข้าออกได้นะฮะ นี่ชึบชึบแบตเตอรี่ กับสายชาร์จแบตเตอรี่ครับผมดันขึ้นตึ๊ก เสียบปลั๊กให้ตรงกับขั้วของมัน เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ ง่ายๆ แค่นี้ แล้วก็ปิดนะครับ โดยวิธีการดันลงครับ นี่ปากกระบอกเก็บเสียงก็แค่เสียบเข้าไปแค่นี้ สายชาร์จนี่เอาไว้ชาร์จกับ USB นะครับ USB ที่เอาไว้คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือจะเป็นของหัวชาร์จของมือถือก็ได้ครับผมกระสุนเจลนะครับ ที่เขาให้มา1ซองเนี่ย เวลาเราจะเล่นเราก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ ประมาณ5ชั่วโมง หลังจากนั้นไอกระสุนที่เล็กๆที่เราเห็นอย่างนี้ มันจะโตขึ้นมาขนาดนี้ครับ เราเอาแต่ลูกมานะครับ ตักมาปุ๊บใส่ magazine magazine จะมีฝาด้านข้าง ที่เป็นลูกศรขึ้นครับผมสไลด์ขึ้นปุ๊บแล้วเราก็เทกรอกลงไปตรงนี้เลยครับ นะครับกรอกกระสุนลงไปให้เต็มนะครับผมสำหรับตัวแม็กนะครับผมใส่ magazine นี่ใส่ตรงๆได้เลยนะครับ แค่นี้ครับผมตัวนี้มี2โหมดนะครับ ถ้าไอตัวที่มันยื่นๆนะครับ ไปอยู่ข้างหลัง มันจะยิงไฟฟ้าครับแบบนี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากตัวนี้ ตัวนี้มาอยู่ข้างหน้า มันจะเป็นชักยิงนะครับ ชักยิงข้างนี้นะครับผมชักแล้วก็ยิงนะครับ เดี๋ยวเราเอาเป็นโหมดไฟฟ้าก่อนนะครับผมนี่ ยิงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกนะครับ ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ระยะจากตรงนี้ไปถึงไอ้กำแพงนั่นนะครับผม ยิงถึงนะครับผมเดี๋ยวเราจะยิงขวดนะครับผมที่เป็นกระป๋องตั้งอยู่ ลองเปลี่ยนมาเป็นชักยิงบ้างนะครับ นี่ เปลี่ยนปึ๊บ ระบบก็จะทำงานนิดนึงครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว AK47 ไซส์เด็กนะครับ ยิงเล่นใส่กันได้สบายๆ ระยะยิงก็อยู่ประมาณ 7 ถึง 10 กว่าเมตรนะครับผมประมาณ 10 เมตรแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็สวยงามใช้ได้นะครับ ลายเป็นสีน้ำตาลนะครับนี่ตัวท้ายกับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลมี 2 ระบบชักยิงด้วยออโต้ด้วยนะครับ กระสุนเจลใส่จากแมกกาซีน จุได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ